โอ้ยหอมหอมมาแต่ไกลเลย นี่มันคืออะไรเนี่ย ฮะ หมูหัน
หันจ้าหันจ้า
หมูหันนะทุกคน เอาสวัสดีพี่น้องชาวบุรีรัมย์กันด้วยฮะ ขายตัวเท่าไหร่
มี2,000 2,500จ้า
2,000 กับ 2,500 นี่นะ
ขาย2,000
อันไหน 2,000
2,000ตัวบนเลยค่ะลูกค้า
ตัวบน 2,000 อันนี้อ่ะ
ค่ะ 2,500จ้ะ
อ๋อโอ้ เป็นตะแซบหลายเด้นี่ อันนี้สุกแล้ว เอาเนาะ เป็นหมูลูกหมูครับลูกหมู ลูกหมูกี่เดือนเนี่ย ย่าง เรียบร้อยอันนี้พร้อมกินเนาะ
ค่ะ
พร้อมกินนะครับผม 2,000 กับ 2,500 2,500 ก็ใหญ่ขึ้นมาไอเนี้ย
อันนี้3,500นี่ออเดอร์แล้วค่ะ
อันนี้ 3,500 มีจองแล้ว
ค่ะจอง
ขายตั้งแต่วันไหนครับเจ๊
ขายตั้งแต่วันที่ 9ค่ะ
อ๋อแล้วเริ่มขายทุกวันเลย นี่ถนนเส้น อะไรเนี่ย
เส้นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง
บุรีรัมย์นางรองครับผมนี่ก่อนถึงโรบินสันนะครับ
อยู่ถนนเส้นแมคโครค่ะ
ก่อนถึงห้างแมคโครนะ
ค่ะ
อันนี้หมูหัน โอ้ตัวนี้น่ากินหลาย กรอบๆนะ อันนี้หั่นเลยไหม
คมสันหมูหันเมืองบุรีรัมย์ค่ะ
คมสันหมูหันเมืองบุรีรัมย์ นี่ ฮะ เยอะนะ เจอพี่เพื่อน เอาตัวสอง อ๋อเอาตัวนี้
ตัว2,500เนาะค่ะ
ตัว 2,500 สุกยังเนี่ย
สุกเรียบร้อยแล้วค่ะแต่รอหนังกรอบสัก10 นาทีนะคะลูกค้า
อ๋อได้
รอลงรถจะเอาไปส่งนะคะ
นี่ครับ เดี๋ยวรออันนี้หั่นเลยไหม หั่นเลยนะเอาตัว 2,500 นะครับ แซ่บโอ้ย
อันนี้จากเพจไหนคะพี่
ฮะ
อันนี้จากเพจไหนคะ
เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์
เพจบุรีรัมย์
ชื่อเลยตามชื่อเลย
อ๋อ ค่ะ
นี่ครับ ตัวนี้
เดี๋ยวแม่หันเอาหนังกรอบแล้วไปกินเลย
เอาให้กรอบๆหน่อย โอ้โห อันนี้เขาหมักอะไรบ้างพี่
ฮะ
เขาหมัก
กระเทียมพริกไทยค่ะ
กระเทียมพริกไทยนะ
ค่ะ
อ๋อ นี่ ใครอยากจะมาซื้อหรือจะสั่ง
ค่ะ
สามารถสั่งได้นะเบอร์โทร
เข้าเพจได้เลยค่ะ
ฮะ
เข้าเพจได้เลยค่ะคมสันหมูหันบุรีรัมย์มีเพจ
เพ จคมสันหมูหันบุรีรัมย์นะโอ้ ดีครับผม ปกติจะย่างวันละกี่ตัวเนี่ย
ปกติถ้าไม่เทศกาลเราจะย่าง pre-order ค่ะสั่งประมาณ3-4 ชั่วโมงเราถึงจะย่างให้
อ๋อ
เราไม่ได้หั่นค้างอย่างนี้
นี่
ถ้าเทศกาลนี่จะหั่นค้างให้ว่าเลือกได้
อ๋อปกติสั่งตามออเดอร์เนาะ
ใช่ปกติหั่นตามออเดอร์
โอ้โห เนื้อนี่ครับทุกคน โอ้โห
จะมีทุกไซส์ค่ะโทรสอบถามดูได้ค่ะ ทางในเพจค่ะ
มีหน้าร้านไหมพี่
หน้าร้านอยู่สาขาอำเภอสตึกค่ะ
สาขาสตึกนะอ๋อ นี่ครับ เนื้อนี่แดงๆเลยนะ นี่ครับผม แล้วแบบนี้มีน้ำจิ้มมีอะไรให้พร้อมไหม
มีน้ำจิ้มให้พร้อมค่ะ
มีน้ำจิ้มให้พร้อม
มีซีฟู้ดกับซอสดำค่ะ
มีซีฟู้ดกับซอสดำนะครับทุกคน นี่ ตัวนี้สวยมากเลยสีสวยนะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ มาสั่งซื้อได้ครับผมวันนี้ก็มีโอกาสได้แวะมาเจอนะครับผม ปกติก็จะต้องสั่งเป็นออเดอร์นะครับผมนะ คมสันหมูหันบุรีรัมย์ นอกจากตัวขนาดนี้แล้วขนาดใหญ่
7-8 พันก็มีค่ะ
7-8 พัน
ค่ะ
เอาเป็นกิโลเขาต้องเอาไปยังไงพี่
มันจะแล้วแต่ไซส์ค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยค่ะตั้งแต่1,000 1,200 1,300 1,400 1,500แต่ว่าช่วงนี้ ระดับพันมันจะไม่มีค่ะ
อ๋อ
ค่ะมันจะมีช่วงเทศกาลมันจะมี2,000ขึ้น มีใหญ่สุดถึง8,000ค่ะ
ใหญ่สุด8,000นะ
ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
พรุ่งนี้จะมีออเดอร์ตัวละ8,000 2ตัว
อ๋อแสดงว่ามีลูกค้าสั่งในออเดอร์มาก็จัดให้เลย
มีค่ะ คนชัยสั่งค่ะสองตัว
โคนชัยใครจะสั่งเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะ
ใช่
แต่ก็ต้องโทรมา
ค่ะแต่ว่าก็คือหันให้ 80% เขาเช่าเตาแล้วก็เช่าไม้เอาไปหัน
อ๋อ
ทานเองที่บ้าน
คือสามารถเช่าเตาไปด้วย
ค่ะ
เช่าเตาไปก็ได้นะ
ใช่เช่าเตาเช่าไม้ค่ะ
นี่ครับ เช่าเตาเช่าไม้ได้
ไปหันปาร์ตี้ที่บ้าน
จัดงานช่วงนี้ครับผมนะ
ใช่
เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่
มีรับบริการนอกสถานที่ด้วยค่ะ
รับบริการนอกสถานที่ด้วยโอ้
ใช่
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเดี๋ยวดูป้ายนะเดี๋ยวดูป้ายนะใครไม่สะดวกมาก็สามารถโทรได้ครับผมนะ คมสันหมูหันบุรีรัมย์ หนังกรอบสดใหม่สะอาดทุกวันนะครับ เบอร์โทรก็นี่ครับผม 0892855123 นะครับหรือว่าจะ add มาที่เพจ นะคมสันหมูหันบุรีรัมย์นะครับนี่ครับ นี่ ได้ผู้ช่วยนี่ลูกสาวใช่ไหม
ค่ะ
ลูกสาวโอ้ ได้ลูกสาวมาช่วยนะ
โสดค่ะโสดค่ะ
ฮะโสด ยังโสดใช่ไหมนี่ โอ้ ทำไมจึงปล่อยให้โสดล่ะเจ๊
มัวแต่ขายของเลยไม่มีเวลา
ขายของเลยไม่มีเวลา
เที่ยว
โอ้โหชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องเนยค่ะ
ฮะ
น้องเนยค่ะ
น้องเนยไหนเปิดแมสหน่อยสิ นี่โอ้สวย ลูกสาวสวยมากเลยครับผมน้องเนยนะครับผม
สาวประกาวสวยอยู่แล้ว
สาวเสากราวสาวบุรีรัมย์เนาะ
ใช่
น้องเนยครับผมนะใครอยากจะคุยกับน้องเนยก็ add เพจนี่นะ
ใช่
เพจคมสันหมูหันบุรีรัมย์นะครับผมน้องเนยตอบ ตลอด24ชั่วโมงฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะดูตอนเขาหั่นยังไงครับผมนี่ เอาหนังให้กรอบๆหน่อย โอ้น่ากินมากครับผม มีลูกสาวกี่คน
คนเดียวค่ะ
มีลูกกี่คน
สองคนค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนหนึ่งคนโตนี่คนเล็กค่ะ
แล้วลูกชายไปไหนอ่ะ
ลูกชายอยู่อีกสาขาหนึ่งค่ะอยู่
โอ้มีกี่สาขานี่
มีสองค่ะ
สองสาขา สาขาอีกหนึ่งอยู่ที่ไหน
สตึกค่ะ
อยู่สตึกอ๋อ อันนี้เจ๊ชื่ออะไรนะ
ชื่อกันค่ะ
เจ๊กันนะเจ๊กันแล้วคมสันมาจากไหน
คมสันเป็นชื่อลูกชาย
ชื่อลูกชายเนาะอ๋อโอ้โห เจ๊นี่สุดยอดมากครับผมนะ นี่ครับ ขายได้กี่ปีนะ
ปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
ปีที่สี่ครับผมนะอยู่บุรีรัมย์นั่นเองนะครับ บริการส่งไหมเนี่ยถ้าสั่งเนี่ยอยู่ในเขตบุรีรัมย์ก็สั่งได้นะครับผมนะโอ้โหนี่ครับ โอ้แจ๋วเลย นะครับ น่ากินมากครับผมนะ ต้องให้กรอบอีกนานไหม
ประมาณ10 นาทีถึง15 นาที
10 ถึง 15 นาทีนะเพราะว่าเรา
เพราะว่าไฟติดแป๊บเดียว
โอ้โหเจ๊
ไปเสียบ
ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วผมนะ
อ่า
เริ่มได้ที่แล้วนะครับ เริ่มแดงแล้วนะครับ
ไปได้ที่แล้ว
หลายคนน่าจะ น้ำลายเริ่มจะ เพราะว่าดูแล้วก็น่ากินพอสมควรเหมือนกันนะครับ เอาละทุกคนตอนนี้ได้ที่แล้วครับผมได้จะหั่น โอ้โห หนังดีกรอบๆเลยนะ อู้
ทำ
ช่ำๆเลยครับ
ไหม
เอาเลยเอาเลยโอ้ นี่ครับผมหนังได้กรอบเลยฮะ เนื้อเน้นๆนะครับผมนะ เอาจัดไป ของแท้ของแท้ เอาใครอยากกินก็นึกถึง คมสันหมูหันบุรีรัมย์ด้วยครับผมนะ สามารถสั่งได้ อยู่ในเมืองบุรีรัมย์นี่มีบริการส่งไหม
ส่งจากตรงที่
ส่งฟรีฮะอยู่ในเมืองบุรีรัมย์ ถ้านอกเมืองนี่ยังไงมารับเอง
นอกเมืองรับเองหรือให้ไปส่งก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิน20
มารับเองนะ
โลจะมีค่าบริการ
นี่
อ่า ร้อย
อร่อยมากครับ โอ้โห แค่1,500เองครับผมนะ ฝากด้วยครับผมนะ ใครอยากจะมาเป็นผู้ช่วย แม่ค้ายังโสดอยู่ ชื่อน้องอะไรนะ
เนย
ฮะ
เนยค่ะ
น้องเนยอายุเท่าไหร่
24
24 24ยังโสดครับผมนะมาอุดหนุนน้องด้วยนะครับผมนะ ก็ทักเพจมาเลยคมสันหมูหันบุรีรัมย์ อันนี้น้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้
อ๋อ
ซอสดำหวาน
ครับ โอเคเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยนะครับผมยังไงก็ ฝากกันไว้ด้วยครับผมนะ หมูหันรสเด็ดนะครับ จัดจ้านมากในย่านนี้นะครับผมนะเอาสนใจโทรมานะครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยครับสวัสดีครับ